มูลนิธิดอกไม้และนกกระดาษเพื่อสันติภาพ Flower and Paper Birds for Peace อภัย ให้รัก สามัคคี สันติภาพ เมื่อความคิดเห็นต่าง ความขัดแย้งก็เกิด ความขัดแย้งเกิดการทะเลาะเบาะแว้งก็ตามมา จากจุดเล็กๆขยายใหญ่กลายเป็นสงคราม เป็นมหาสงคราม เป็นสงครามโลก สงครามแห่งมวลมนุษยชาติ หลังสงครามสงบ เราจะพบเสียงร่ำไห้ เราจะพบความพลัดพราก เราจะพบความสูญเสียและความหายนะ พบซากสลักหักพัง พบธรรมชาติวอดวาย ซ้ำสัตว์เดือดร้อน ความตายร่ำระงม เสียงปืนที่เกิดขึ้นทุกมุมโลก เสียงระเบิดที่เกิดขึ้นในทุกที่ มีผลกระทบถึงกัน มนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ ต้นไม้ทุกต้น สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ไม่มีใครไม่เดือดร้อน คู่กรณีที่ขัดแย้ง กระทั่งผู้ไม่รู้เรื่องรู้ราว ต่างตกอยู่ในสภาวะที่ต้องเดือดร้อนกันไปทั่ว เด็กเล็กๆ สัตว์ทั้งหลาย ดอกไม้หลายสี พวกเขาทำผิดอะไร ถึงต้องมารองรับผลแห่งความขัดแย้งของผู้มีอำนาจ หรือคู่กรณีแห่งความขัดแย้ง ธรรมชาติได้สร้างความได้เปรียบของมนุษย์ต่อสัตว์ และสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ได้สมองอันชาญฉลาด ฉลาดจนสามารถควบคุมเกือบจะทุกสิ่งทุกอย่างได้บนโลกใบนี้ เรามีภาษาที่สามารถสื่อสารกันอย่างเข้าใจง่ายๆ ง่ายกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในโลก ความเจริญทางวัตถุทำให้ความเจริญทางจิตวิญญาณลดลง มนุษย์มุ่งมั่นที่จะเอาชนะกัน โดยไม่คิดถึงผลที่จะเกิด ไม่พูดจาภาษาดอกไม้ต่อกัน ไม่ขจัดความขัดแย้งด้วยวิธีการทำความเข้าใจกัน จึงนำมาสู่การประหัตประหารและทำลายล้างอย่างที่เห็นกันอยู่ ไม่ใช่ไม่รู้ ทุกคนรู้ดีว่าผลแห่งการห้ำหั่นกันนั้นมีแต่หายนะ แต่ทว่า อัตตา ทิฏฐิ ความโลภ ความหลง ความมัวเมา จึงทำให้เขาเหล่านั้นเหมือนถูกปิดหูปิดตา จนลืมที่จะส่งภาษาพูดคุยสื่อสารให้เข้าใจกันได้อย่างง่ายๆ กลับหันมาใช้กำลังเข้าห้ำหั่นกัน หันมาใช้ความรุนแรง มูลนิธิดอกไม้และนกกระดาษเพื่อสันติภาพจึงถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยส่งเสียงสะท้อนเล็กๆของคนกลุ่มหนึ่งณทุกซอกมุมของพื้นโลก เรามากันทุกสารทิศ ทุกเชื้อชาติ ทุกสีผิว ทุกชนชั้น ทุกศาสนา ทุกความเชื่อ พกพาเอาความรู้สึกดีๆของสัตว์ทั้งหลายในทุกๆพื้นที่บนผืนโลกมาหลอมรวมกัน เพื่อจะบอกกล่าวกับผู้ขัดแย้ง คู่สงครามทั้งหลายให้หันหน้าเข้าหากัน ให้พูดคุยกัน ให้หาแนวทางอันสันติที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทั้งเพื่อผู้คนในวันนี้ และเพื่อแผ่ถึงลูกหลานและผู้คนแห่งอนาคต เราจะร่วมมือกันทำเรื่องง่ายๆที่เต็มไปด้วยความหมาย เพื่อให้โลกได้บรรลุถึงอภัย ให้รัก สามัคคี และสันติภาพ โดยใช้ดอกไม้ นกกระดาษ และสื่อการพับกระดาษเป็นสัญลักษณ์ เราจะมาร่วมกันเรี่ยไรดอกไม้และนกกระดาษ เราจะมาช่วยกันทำดอกไม้และช่วยกันพับนกกระดาษ เราจะมาช่วยกันทำกิจกรรมที่ดีงาม เพื่อนำมาทำดอกไม้และนกกระดาษ เราจะมาช่วยกันเผยแพร่แนวคิดถึงทุกผู้คน ให้ส่งดอกไม้และนกกระดาษถึงคู่ขัดแย้งทั้งหลาย เราจะมาช่วยกันนำดอกไม้และนกกระดาษไปในทุกพื้นที่ที่มีความขัดแย้งอย่างไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อย ยอมพลีแม้ต้องสูญเสีย เป็นเสมือนดอกไม้ที่หลุดร่วงลงดิน เราจะมาช่วยกันลดความขัดแย้งของผู้คนบนพื้นโลก ทุกเรื่อง ทุกคน ทุกกรณีอย่างไม่มีเงื่อนไข ด้วยการนำดอกไม้และนกกระดาษไปมอบให้ทุกฝ่าย เราจะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบแห่งการใช้ความรุนแรง แก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่ มูลนิธิดอกไม้และนกกระดาษเพื่อสันติภาพ เป็นองค์กรที่มีแนวทางในการลดความขัดแย้งของมวลมนุษยชาติด้วยสันติวิธี เพื่อความสุข สามัคคี และสันติภาพแห่งมวลมนุษยชาติ ภารกิจ เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร แต่มีการหารายได้เพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารองค์กร และการดำเนินในกิจกรรมขององค์กร เป็นองค์กรที่ส่งเสริมจริยธรรมและศีลธรรมแห่งมวลมนุษยชาติ เป็นองค์กรที่ไม่มีเชื้อชาติ ศาสนา ไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ ทุกคนเท่าเทียมกัน มีเพียงคณะทำงานที่ต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เป็นองค์กรผู้ประสานความร่วมมือกับทุกองค์กร เพื่อความสุข สามัคคี และสันติภาพแห่งมวลมนุษยชาติ นโยบาย ส่งเสริมและดำรงไว้ซึ่งความเป็นกลาง เพื่อให้องค์กรมีความน่าเชื่อถือ เพื่อให้เกิดการยอมรับในสังคมโลก ส่งเสริมสิทธิเสรีภาพต่อความคิดและการแสดงความคิดเห็นในมวลหมู่สมาชิก และมวลมนุษยชาติ พัฒนาศักยภาพของการปฏิบัติภารกิจของมวลหมู่สมาชิก เพื่อให้บรรลุเป้าหมายโดยเร็ว สร้างและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีของพันธมิตรทุกองค์กร มวลหมู่สมาชิก และมวลมนุษยชาติ เป้าหมาย เผยแพร่ความคิดให้องค์ความรู้กับมวลชน ในการที่จะขจัดความขัดแย้งโดยสันติวิธี สร้างสรรค์สามัคคีและสันติสุขมาสู่มวลมนุษย์โดยเร็วที่สุด สร้างเครือข่ายองค์กรให้แพร่หลายไปทั่วโลกโดยเร็วที่สุด จัดหาทุนในการดำเนินการให้เพียงพอต่อการดำเนินกิจกรรมตามเป้าหมาย รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการ เผยแพร่และประชาสัมพันธ์องค์กรและกิจกรรมทั้งหลายขององค์กรให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางแพร่หลายที่สุด การดำเนินงาน กิจกรรมหารายได้ เช่น จัดทำของที่ระลึก เสื้อยืด สติกเกอร์ หนังสือ บทเพลง ซีดี วีซีดี จัดงาน จัดแสดงคอนเสิร์ต จัดทัวร์ การรับการบริจาค การหาสปอนเซอร์ เป็นต้น ด้านวิชาการ มีการอบรมสัมมนาค้นคว้า หาข้อมูลความขัดแย้งจากทั่วโลกทุกเหตุการณ์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สร้างเสริมจิตวิญญาณความเสียสละมาให้คณะทำงานและอาสาสมัคร ด้านการโฆษณาประชาสัมพันธ์ มีการจัดทำวารสารรายเดือน จัดทำเว็บไซต์ ทำจดหมายข่าวรายเดือน มีรายการทีวี มีรายการวิทยุ ด้านสมาชิกสัมพันธ์ มีการรับสมัครสมาชิกและขยายเครือข่าย ด้านกิจกรรมหลักในการส่งดอกไม้และนกกระดาษ ครั้งแรกที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และครั้งต่อๆไปในภูมิภาคอื่นๆทั่วไทยและทั่วโลก ด้านกิจกรรมต่างประเทศ แจ้งข่าวสารทุกสถานทูต ทุกองค์กรทั่วโลก เชิญชวนส่งดอกไม้ประจำชาติมาร่วมงาน หรือส่งภาพถ่ายนก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศมาทำโปสการ์ด ให้ความร่วมมือกับทุกองค์กรเครือข่าย กิจกรรมเพื่อส่งเสริมเยาวชนและบุคคลทั่วไป จัดประกวดการพับนกกระดาษ จัดประกวดการวาดภาพ ประกวดเขียนเรื่องสั้น บทความ หนังสั้น จัดนิทรรศการมหกรรมการพับนกกระดาษและดอกไม้ประดิษฐ์ รณรงค์ให้เกิดการส่งการ์ดถึงกันเพื่อลดความขัดแย้ง เกิดวันให้อภัยแห่งชาติ หรือวันดอกไม้และนกกระดาษ มอบรางวัลให้กับผู้ทำงานด้านสันติภาพ การให้อภัยศิลปินนักคิดนักเขียนที่ทำงานเพื่อส่งเสริมความรัก ความสมัครสมานสามัคคี ความสุขและสันติภาพ หวังให้ความคิดเล็กๆในวันนี้ได้ส่องประกายสู่ใจของทุกคน ในอันที่จะช่วยกันสร้างหัวใจใฝ่สันติกันขึ้นมาก่อนในใจของพวกเรา ก่อนที่มันจะขยายไปสู่ภาคสากล กลับบ้านวันนี้ หาความรักความสามัคคีของบ้านท่าน ชุมชนท่าน ด้วยการเริ่มนั่งพับนกกระดาษกับลูกหลาน คนรัก ญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน ด้วยเศษวัสดุ แล้วรวบรวมส่งมาที่ มูลนิธิดอกไม้และนกกระดาษเพื่อสันติภาพ สถานที่ติดต่อ มูลนิธิดอกไม้และนกกระดาษเพื่อสันติภาพ Flower and Paper Birds for Peace Foundation ร้านอาหารมาลิน สาขาเลียบทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์ เลขที่ สองหกสอง ถนนโยธินพัฒนา เขตบางกะปิ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหกศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์สอง เก้าสามสอง หนึ่งหกเก้าสอง ศูนย์สอง ห้าสามศูนย์ สองหนึ่งเจ็ดเจ็ด โทรสาร ศูนย์สอง ห้าสามศูนย์ สองสองเจ็ดสี่ และ ห้าสามศูนย์ สองสองเจ็ดเจ็ด